ยิบไก่แล้วน้ำมันหมด โอ้ยอะไรบ้างวะเนี่ย ไปเราต้องผ่านไปได้น้องรอเช้า รอเช้า
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนหล่อคนเดิมนะครับแล้วทรงผมผมหายไปไหน เออนี่ก็อยู่ใน map Death Rails นะครับก็ผมไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้ผมมากับน้องชายสุดที่รักผมก็นี่ แล้วนี่เสื้อตัวใหม่ผมด้วยไงนี่ มีข้างๆเป็นสีแดงนะครับเรืองแสงเลยชื่อข้างหลังเป็นชื่อช่องผมนะก็ เอ่อ ประมาณนี้แหละก็ไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วก็ นี่นะน้องชายผมอยู่นี่ โอเคอย่างแรกเราไปเก็บไอ้ป้ายนี่ดีกว่า เอ้ย อันสโตมาสโตมา นี่ แล้วก็ไปซื้อถ่านนะ โอเค นี่ โอเคแล้วมาจัดแต่งรถไฟต่อ หนึ่งสองสามสี่โอเค นี่เอาถ่านไปใส่นะ โอเคนี่ เฮ้ย โอเคส่วนอันนี้ก็เอามาติด เนี่ยครับกันซอมบี้เข้านะ เวลาเราไปจอด อ้าว โอเคนี่ นี่นะประมาณนี้ มาไหนดีนี่ประมาณนี้เข้าได้ไหม โอ้ยโอ้ยเข้าเข้ายาก อืม โอเคผมขอเวลาจัดเตรียมแป๊บหนึ่งนะ เอ๊น้ำมันเรามีครึ่งถาดนะ โอเคโอเค แบบซอมบี้เห็นเสื้อผมนี่ไม่กล้ามากัดนะกลัวเสื้อพังอ่ะ นี่เสื้อศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ไปซื้อกันได้ครับใต้ลิงก์เหมือนเดิม มันโล่งจังเลย น้องผมตายอ่ะ โอเคทุกคนตะกี้ไม่เกี่ยวนะก็เอาใหม่กันดีกว่า โอ้โหตะกี้ยังไม่ถึงสิบวิเลยผมตายอีกแล้ว อันนี้เก็บให้เหมือนเดิมแผนเดิมครับโอเคเดี๋ยวผมแต่งรถไฟก่อนแป๊บนึงนะไปไปไป อันนี้คราวนี้ผมจะไม่จอดนะของไม่พร้อมเลย โอเคดูกันผมจะไปถึงแปดหมื่นเมตรไหม คือตะกี้สองพันผมเอาเลยอะ เอาเฮ้ยน้องชายผมหาย เอาเฮ้ย <laughs> น้องชายผมหาย อะไรเนี่ยแล้วลูก
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้ แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โอ้ย โอเค ตอนนี้ผมเกิดแล้วนะ ก็ชีวิตนี้ผมจะรักษา ผมจะไม่ตายละ โอเค ผมจะยืนหน้ารถเลย ขับเลยน้องชาย เฮ้ย มาเอานี่ มาเอานี่ เฮ้ย อย่าบอกนะ อุ้ย ให้ปืน อุ้ย สุดยอดหนึ่งนัด อุ้ย อุ้ย ฆ่าใครได้บ้างเนี่ย โอเค เราไปกันต่อจอดไหม จอดไหม จอด โอเค แล้วมีนัดเดียว โอเค โอเค ไม่มีของอ่ะ ไม่มีพวก มีนัดเดียวด้วย ถ้ายิงไม่โดนนี่ก็จบ เฮ้ย ผมล่อ แล้วน้องเขายิง นี่ นี่ มันเป็นแผนนะครับ มันเป็นแผน มันเป็นแผน นี่ไง เหมือนที่ผมบอกต้นคลิปเลย นี่ ที่บอกว่าอะไรนะ ซอมบี้ไม่กล้ากัดอ่ะ นี่เป็นไง เสื้อใหม่ผม นี่ต้องซื้อแล้วไหมทุกคน โอเค เราเก็บศพไปนะ อันนี้ อันนี้เก็บมาด้วย โอเค ระเบิดเก็บไปไหม ขับเลยละกัน ข้างหน้ามีบ้านนะ ไม่รู้จะถึงยัง มองไม่เห็นอะ General Shop General Store นะ อันนี้ปืนปะ มีปืนไหมอันนี้ เรายิง ยิง ยิง โอ้ย ไม่โดน เฮ้ย โอ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด เฮ้ย น้องยิงให้โดนดิ เฮ้ย โอ้ย กระสุนหมด ไม่มีกระสุน โอ้ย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  เดี๋ยวนี้เล่นไฟเหรอน้อง เหยียบได้ไหมเนี่ย โอเคเหยียบได้ ไม่มีกระสุนอีกแล้ว อ้าวชิบหายแล้วมืดแล้วไง ไปไปรีบไป ไปเอาไปให้หมดก่อน ต้องรีบกลับต้องรีบกลับ โอ้โหแล้วติดอย่างนี้กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะ โอเคเรามาอยู่ข้างในกันก่อน อุ้ยแล้วหมาป่า ข้างหน้าเป็นเมืองนะ เมืองเล็กๆไม่น่ามีอะไร โอเค โอเคถึงแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นเมตรแรก ไปไปลงไปเลย อ่า ร้านขายอยู่ไหน อุ้ย เจอของดี เก็บมาเลย โอเค โอเค เนี่ย trading shop trading shop เฉย trading post โอเค หมาป่าตะกี้ อุ้ยยี่สิบบาท ซอมบี้ขายไม่ได้ เฮ้ย อันนี้ห้าบาท เฮ้ย อันนี้ก็ห้าบาท ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้เก็บไว้ โอเค โอเค สิ่งที่ผมต้องซื้อก็คือลูกกระสุนก่อน ดูปืนผมดิ เอ้า นี่ไม่ใช่นี่หว่า เอาหลงทางแล้ว หลงทาง อันนี้ general เอา sheriff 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 นี่ปืนปะ ไม่ดิ gunsmith ปะ อ๋อ sheriff นี่ไม่มี เนี่ย gunsmith นี่คือกระสุนอันนี้ปะ ใช่ไหมเนี่ย ปึ๊บ ซื้อไปก่อน อุ้ย ยี่สิบสี่อันเลย โอเค ต่อไปก็ไปซื้อถ่าน ถ่านพอไหมเนี่ย ปึ๊บ โอเค เงินหมดไวมาก
โอเคครับผมตะกี้ผมลืมอัดคลิปนะก็ อันนี้เราก็ถึงเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดละตะกี้เราเกือบตาย เราเกือบตายกันมานะก็โทษทีผมลืมอัดคลิป โอเคอีก สองพัน เมตรแล้วจะถึง safe zone ละ คือ ผมจะเล่าเลยทีผมจะตายอยู่แล้วใช่ไหมเลือดแดงแป๊ดเลย ซอมบี้เดินมาจากไหนไม่รู้เข้ามาในนี้โอ้โหเกือบตาย เอ้าแล้วน้ำมันเราหมด เอาไงดีน้องเฮ้ยสวย ได้อีกหน่อยนะน่าจะทันเวลาพอดี อีกพันเมตร คือผมจะบอกว่าผมไปแก้แค้นไอ้ตัวนั้นมาละไอ้คาร์บอยนั่นแหละ โอเคตอนตะกี้ไม่โคตรหวาดเสียวเลยเกือบตายนะ เดี๋ยวผมลากหัวคมๆอ่ะ เอ้ากระสุนผมหมดอีกแล้วโอเค เรามาเดจาวูโอ้โหไม่มีตังค์ ชีวิตผมมีอะไรบ้าง
ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยกระสุนหมดเอ้ยไม่ใช่กระสุนหมดถ่านหมดทุกคน ถ่านผมหมด อุ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ยถึงไหมถึงไหมถึงไหม ถ่านหมดพอดีเลยอุ้ยผมคำนวณไว้หมดแล้วนะ ประมาณนี้แหละ นี่ คำนวณไว้หมดแล้ว โอเคเราลง อ่าไม่มีอะไรขาย <laughs> เฮ้ย โอ้โหแล้วใครให้เอาสายล่อฟ้ามาติดอ่ะ เจริญแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไงดีอ่ะ ไม่มีถ่าน เอาไงอ่ะทุกคน แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ ไม่มีถ่าน ถ่านหมด เนี่ย เอาไงดีน้อง เอาเอาเอาเท่าที่มีนะ นี่ โตไป ไหนขายได้บ้าง เอ้ยอันไหนอันไหนเผาได้บ้าง อืม โอเคโอเค ยังมีนิดหน่อย น้องชายว่าไงน้อง น้องว่าตัวนี้มันยังมีค่าอยู่ไหมน้อง ผมว่ามีค่าอยู่ไหมน้อง เอายังไงดี เอาไงดีอะน้อง นี่ไง headshot headshot เดี๋ยวเราน่าจะไปได้อีกหน่อยนึง ผมว่าเราต้องแวะแล้วล่ะ เอ้า โอเค โอเค ไม่นะเจอรี่ โอ้ย เราไปตั้งชื่อตอนไหนกันเนี่ย ไปไปเราขึ้นมา เราต้องเสียสละเจอรี่นะครับ เพื่อ เพื่ออยู่รอดของเราได้ หวังว่าข้างหน้าจะมีฐานให้นะ จะบอกนะหมดแล้วอ่ะ เจอรี่มึงมีประโยชน์แค่นี้เองเหรอ เฮ้ย สวยเจอรี่ เจอรี่ทำให้เรามาเจอหมู่บ้าน เอาเฮ้ย ตก วิเชีย น้องชายช่วยด้วยน้อง โอเค โอเค ปลอดภัย ปลอดภัย ยิง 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 โดนเปล่าวะ เก็บยาไปดีกว่า มันไม่มีทางเลือกแล้วน้อง เราคงต้องใช้สิ่งนี้ แปลแปลแปลเรา บุกเว้ยบุก กระสุนเราจะหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย น้อง พี่อะ โอเค โอเค เรายังปลอดภัยกันอยู่ มาดิ มาดิ มาดิ
عيال الحرام الفتانين اللي بيحاربوا الاسلام، بيحاربوا النبي. هؤلاء هذا الثاني ابن ها.
ไม่ กระสุนผมหมด น้อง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  โอเคครับ ไปกันต่อ สี่หมื่น เมตร อีก ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะ อีกแค่ สี่หมื่น เมตร เราก็จะชิวๆเลย แต่ไม่รู้จะชิวไหมนะ เพราะปืนยังไม่มีเลย จอดจอดจอดดีกว่า เอาไหมเอาไหม ไปไปไป ผมไม่มีอาวุธเลยดิ มีอาวุธไหมน้อง น่าจะมีแหละ โอเค ขอให้ไม่มีซอมบี้ โอ้โหย พูดปุ๊บแม่งเจอเลย เอาไงน้อง ไปเลยเหรอ แผนเดิมไหมแผนเดิมไหม นั่นแหละนั่นแหละ มีอะไรบ้าง ชิปไก่ไม่มีอะไรเลย เก็บซอมบี้ไปแล้วกัน ชิปไก่แล้วน้ำมันหมด โอ้ยแย่แล้วเอ้ย เอาแล้วชีวิตเราจบแล้ว โอ้ยอะไรบ้างวะเนี่ย ไปเราต้องผ่านไปได้น้องรอเช้า รอเช้า <laughs> ชีวิตกูรันทดจังวะ นิ่งๆนี่แหละน้อง โอเค <laughs> นะ ระหว่างนี้ผมขอรีวิวเสื้อเลยละกันนี่เสื้อครับดูจากสภาพรอบๆนะครับกันกระสุนนะครับผมยิงไม่เข้า นี่ครับโอ้โหเสื้อ แบบเสื้อ Kurokung นะ ก็ไปซื้อได้ลิงก์ใต้คลิปนะ นี่ครับยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า สงครามชัดๆข้างหน้าหมาป่าข้างซ้ายไอ้คาร์บอย ผมควรกลัวอะไรอ่ะ แล้วหมาป่าสองตัวด้วยนะ เราคงต้องบริจาคปีเตอร์ใช่ไหม เอาไงน้องน้องแล้วน้องผมสู้ ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยน้องผมเอาจัด อายุโอเคปะเนี่ย เก็บไปเก็บไป เรารวยแล้วทุกคน เฮ้ย เกะกะว่ะ โอเค นี่อะไรอ่ะ มึงเข้ามาได้ไงวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยยังไม่หมด มันยังไม่หมด เอาเฮ้ย จบเลย เออโอเคครับผม อันนี้ก็ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าเมตร ถือว่าได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างก็ ถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับ ถ้าอยากให้มาแก้มือก็ฝากคอมเมนต์มากันได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ